สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เป็นรายการ Money Talk Weekly ครับ
ผมนายแพทย์สุภศักดิ์หล่อธนวริศครับ
ดิฉันจุไรรัตน์อุดมพรพฤกษ์ค่ะ
และผมไพบูลย์ เสรีวิวัฒนาครับ และ Money Talk Weekly เป็นรายการเพื่อสาระทางเศรษฐกิจการเงินตลาดหุ้น รายการโทรทัศน์การเงินเพื่อชีวิตที่พอเพียงนะครับ ท่านผู้ชมครับทุกสัปดาห์ วันเสาร์วันอาทิตย์เที่ยงสี่ทุ่ม เราจะนำเสนอเรื่องราวของบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ไม่ว่าตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เป็นเรื่องราวของบริษัทที่เข้าไปจดทะเบียนแล้ว หรืออาจจะเพิ่งเข้าไป หรืออาจจะกำลังเข้าไปนะครับ แต่ว่าเราอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับบริษัทเหล่านี้ รู้จักกับผู้บริหาร เพื่อเวลาเราตัดสินใจลงทุนจะได้รู้ว่าเรากำลังทำอะไร
ครับ
รายการ Money Talk Weekly เป็นรายการสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการลงทุน หวังผลระยะกลาง ระยะกลาง ระยะยาว แต่ถ้าเก็งกำไรระยะสั้นๆ อาจจะไม่เหมาะ
อืมครับ
รายการของเราเนี่ยให้ข้อมูลเพื่อเขาเรียกข้อมูลปัจจัยพื้นฐาน
ครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมรู้จักบริษัท รู้จักแนวโน้ม รู้จักตัวเลขทางการเงิน รู้จักความเป็นไปธุรกิจทำอะไรนะครับ ที่สำคัญที่สุด อันนี้ต้องย้ำต่อไปเราต้องพูดทุกครั้ง
ค่ะ
เพราะว่าเวลาไปถูกอ้างอิงไม่ค่อยดี
อืม ครับ
เราเชิญบริษัทไหนมา ไม่ได้แปลว่าเราเชียร์บริษัทนั้นนะครับ ขอให้เข้าใจนะ
อืม
ค่ะอืม
ครับ ไม่ได้เชิญบริษัทนั้นมาก็แปลว่าเชียร์ให้ท่านซื้อบริษัทนั้นไม่ใช่
ครับ
ไม่ได้เชียร์ให้ซื้อ ไม่ได้เชียร์ให้ขาย แต่เราเชิญมาเพราะว่าคิดว่าบริษัทนั้นๆ
อืม
ท่านผู้ชมสนใจ
ค่ะ
มีคนติดตามเยอะ เป็นหุ้นที่มีการซื้อขายเยอะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือกำลังจะเข้าตลาด
อืมครับ
ถ้ากำลังจะเข้าตลาดเนี่ยก็ต้องมาออกรายการเพื่อให้ผู้ชมได้รู้จัก
ใช่ ค่ะ
แต่แน่นอนครับปีนเข้าตลาดเป็นรอย
อืมครับ
รายการเราเนี่ยออกทั้งปีเนี่ยร้อยครั้ง
โอ้ สัมภาษณ์เป็นร้อยบริษัทเลยนะคะอาจารย์
เป็นร้อยบริษัทก็ก็ซ้ำบ้าง ก็อาจจะสัก
ค่ะ
หกเจ็ดสิบ บริษัทนะครับ ทีนี้ผู้ชมบางคนอาจจะถามว่าเอาทำไมบางบริษัทออกปีตั้งสองหน ตอบได้เลยครับ
อืม
ครับ
หนึ่ง คนฟังเขาอยากฟัง
อืม
อืม
สอง เชิญง่าย
อืม
เชิญง่ายนี่สำคัญนะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ค่ะ
เชิญยากเนี่ยเราก็ไม่อยากเชิญนะ
อืม
บางบริษัทเชิญไปแล้วเชิญไปเล่า
ค่ะ
ตอบผ่านเลขา
ครับ
เดือนแล้วเดือนเล่าเลขาไม่ตอบ
อืม
เลขาบอกนายไม่ว่างเจอนายไปถาม
ครับ
ถามนายนายบอกว่าไม่เลขาไม่เคยบอก เอาตกลงไม่รู้ใครไม่รู้เรื่องกันสักคนหนึ่งอะ แต่ที่แน่ๆก็คือเราเชิญไม่ได้
อืม
หลายบริษัทเนี่ยตั้งแต่ผมทำรายการ ยี่สิบเจ็ด ปีเชิญมาตั้งแต่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนนะ
โอ้โห
ยังไม่เคยมาออกเลย
เขายังอยู่เหรอครับ
แล้วก็ยังอยู่ในตลาด อยู่ในอยู่ในม่านหมอกที่นักลงทุนไม่มีใครสนใจ
เออครับ
เพราะว่า คือเข้ามาตลาดแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับนักลงทุน
อ
อืม
ื ม
ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะ
ครับ
บริษัทแบบนี้จริงๆก็ไม่ควรอยู่ในตลาดว่าตรงๆคุณมาเอาประโยชน์อย่างเดียวแต่คุณไม่เคยนึกถึงผู้ถือหุ้นไม่ได้
อ้าว อืม
ในตลาดเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เขามีกฎที่ชัดเจนมากว่า free float ก็คือหุ้นที่อยู่ในมือของนักลงทุนทั่วไป
ครับ
ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ผู้ถือหุ้นใหญ่ไม่ใช่อะไรนักลงทุนเขาเรียก
ค่ะ
strategic partner คือเขาลงทุนเพื่อร่วมธุรกิจกัน
อืม
ครับ
หุ้นเนี่ยต้องมี ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎเกณฑ์เพื่อให้มีการซื้อขายเปลี่ยนมือ
ครับ
เวลาคุณระดมทุนจะได้ง่าย
ค่ะ
แต่ถ้าบริษัทคุณไม่เคยให้ข้อมูลนักลงทุนเลยอยู่ในม่านหมอกที่ไหนบางทีผู้ถือหุ้นเป็นต่างชาติไม่สนใจนักลงทุน
ค่ะ
อืม
ไม่รู้เข้ามาทำไม
อืม
และจริงๆไม่ควรให้เข้าเลย
อืม
ในความคิดผมนะถ้าเรารู้แบบนี้อย่าไปให้เข้าเลย
ครับ
ค่ะ
เอาบริษัทดูดูบริษัทดีๆที่เขาร่วมมือกัน
อืม
หุ้นกำไรบริษัทขาดทุนบริษัทมีปัญหา
ครับ
บริษัทไม่มีปัญหาก็มาคุยกัน
อืม อืม
อืม
ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยนะครับเหมือนหมอเอายกตัวอย่างเหมือนหมอใช่ไหม
ครับ
เราไปหาหมอเนี่ยถ้าเราจะตายหมอต้องบอกว่าเราจะตาย
อืม บอก
แต่หมอบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรแข็งแรง
ไม่ได้
คุณลุงไพบูลย์อยู่ต่อไปไม่เป็นไรคุณลุงอยู่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีแน่นอนอีกสามเดือนตายเฮ้ยมันอย่างนี้ก็ไม่ใช่
อ๋อ <chuckles> ครับ เขาเรียกว่าให้กำลังใจครับอาจารย์ <chuckles>
ไม่กำลังใจก็ต้องต้องมีบนพื้นฐานของความเป็นจริง
ครับผม
ไปหลอกลวงกันไม่ได้เอาไปโน่นเลยนะ
ค่ะ <laughs>
แต่นี้กลับมาว่ารายการของเราก็มีอีกรายการหนึ่งนะครับเป็นรายการสัมมนาสดซึ่งเราจัดที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดมาสิบสองปีแล้ว
ครับ ครับ
ให้ท่านผู้ชมฟังฟรีเป็นรายการให้ความรู้
ได้ อาได้
ให้ฟังฟรี
ได้ความรู้ฟรีๆ
ให้กินฟรี
กินฟรีด้วยครับ
มีกาแฟเมซอนขนมปังเลอแปงซาลาเปาเจดดากรอนกินฟรีฟังฟรี
ครับ
ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยยิ่งถ้าเป็นผู้อาวุโสอายุหกสิบขึ้นไป
ครับ
เดินมาถือบัตรประชาชน
ค่ะ
ครับอา
ใบเดียวเข้ามาได้กินฟรีได้ตลอดเวลา
ครับ
แล้วไม่ต้องจองไม่ต้องอะไรนี่ผู้อาวุโสเราให้สิทธิ์นะครับเพราะว่าผู้ดำเนินการส่วนใหญ่เป็นผู้อาวุโส
อื ม
อืม
เราแก่แล้วเราก็นึกถึงคนอื่น
<chuckles> ครับ
นะแต่คนอื่นก็จองสักนิดหนึ่ง
ครับผม
เราจัดครั้งต่อไปวันอาทิตย์ที่สิบแปดมิถุนายน
อา นะครับ
อันนี้เป็นรายการใหญ่ประจำครึ่งปี
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีรายการใหญ่ปลายปี
ครับ
รายการใหญ่ครึ่งปี
อืม
อันนี้เป็นรายการใหญ่ครึ่งปีนะครับมีสองหัวข้อหัวข้อแรกเนี่ยแนวโน้มเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทย
ครับ
และผลกระทบหุ้น
ครับ มี
วิทยากรเนี่ยปีนึงออกครั้งเดียวมาตอนครึ่งปีนี่แหละดรศุภวุฒิสายเชื้อ
โอ้ ครับ
โอ
อา
ดรศุภวุฒินี่ก็จริงๆควรจะเป็นรัฐมนตรีคลังไปหลายคนแล้วนะ
้
อ้าว ทำไมไม่เป็นอะครับ
เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีคลังตั้งแต่สมัยก่อนก็ท่านท่านไม่อยากยุ่งการเมืองแต่ว่าเป็นนักวิเคราะห์ที่ต่างชาติฟังมากที่สุด
ครับ อืม ครับ
เป็นคนที่รู้เรื่องเศรษฐกิจดีที่สุดนะครับเวลาไปต่างประเทศเนี่ยก็ก็คนจะมาฟังเพราะว่าทิศทางจะชัดเจน
อืม
ครับ
ไม่มีเชียร์รัฐบาลไม่มีแช่งรัฐบาลเป็นกลาง
อืม ครับ โอ้
นะฮะชัดเจนว่าจะบอกอะไรเรานะครับ
ค่ะ
จองตัวดรศุภวุฒิข้ามปีนะครับจองตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
อ๋อ
โอ้โ
แสดงว่าพลาดไม่ได้ครับ
สิบแปด มิถุนา
ครับผม
พูดคนเดียวเลยแต่สัมภาษณ์โดยผมกับอาจารย์เสน่ห์
ค่ะ
จะถามอาจารย์สุภวุฒิว่าเศรษฐกิจโลกเป็นยังไง
อืม ครับ
เศรษฐกิจไทยเป็นยังไง
ครับ
กระทบหุ้นโลกเป็นยังไง
หุ้นไทย
แล้วกระทบหุ้นไทยเป็นยังไงชั่วโมงเสร็จ
อ่า ครับ
หลังจากนั้นกินกาแฟฟรี
ครับผม
ซาลาเปาฟรีขนมปังฟรีอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับหัวข้อสองอันนี้ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
ทิศทางหุ้นไทยครึ่งปีหลัง
ครับ โอ้
และ เลือกหุ้นเด่น
อืมครับผม
อื ม
นัก นักวิเคราะห์หรือผู้เชี่ยวชาญที่มาพูดนี่
ครับ
ระดับตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เอาแล้วมันจะมีระดับตัวกลางตัวเล็กอันนี้ระดับ
ค่ะ
ๆครับ
ตัวใหญ่เอาคนพูดคนแรกยกตัวอย่างมนตรีสอนไพศาล
โอ้โห
อันนี้คือเป็นยักษ์ใหญ่ของวงการ
ตัว ก็กรรมการประธานเจ้าหน้าที่บริหารของเมย์แบงก์กิมเอง
ครับผม
ตัวใหญ่ด้วย
อ๋อโอเคครับ
นะฮะคนที่สองตัวไม่ตัวไม่ใหญ่แต่สูงเอาส่วนสูงมาแทนนะครับ
เออ สูงใหญ่ครับ
ค่ะ
ไพบูลย์นรินทรางกูรนี่เคยเป็นประธานสภาธุรกิจตลาดทุนเป็นนายกสมาคมนักวิเคราะห์
อืม ครับผม
เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้อันนี้ก็ไปต่างประเทศตลอด
อืม เอาไปรถโชว์นะครับอืมครับ
นะครับ ตลอด คนที่สามนี่เน้นต่างประเทศเลย ให้ข้อมูลนักลงทุนต่างประเทศเลยนักลงทุนของเขาก็เป็นนักลงทุนต่างประเทศเป็นหลักนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณปรินพานิชภักดิ์
โอ้
นะฮะ ถ้าเราดูอายุนะครับ
ครับ
คุณทอมหรือไพบูลย์อายุเยอะหน่อย
ครับ ครับอ๋ออายุเยอะเหรอครับโอ้
เออเขาทอมนี่สักผมว่าห้าสิบห้าอัพอ่ะ
โอ้โหยังดูหนุ่ม
อ๋อครับ
คุณมนตรีก็สักห้าสิบสาม ห้าสิบสี่
ครับ
คุณปรินนี่ก็สักสี่สิบเอง
โอ้
ก็ไล่กันลงมานะฮะ
ครับ
อืม
และอีกท่านหนึ่งอะฮะ
อีกท่านหนึ่งคนที่คุณปรินนี่เป็นกรรมการผู้จัดการ ซี แอล เอส เอ
ครับ
ประเทศไทยนะอีกท่านหนึ่งนี่ก็เกือบหก หกสิบห้า
อ้าว ครับ
แก่แล้วแต่จะทำตัวเป็นคนหนุ่มดรนิเวศเหมวชิระวรากร
อ๋อ ห้ามเรียกว่า
ว่า
ปู่
ห้ามเรียกว่า
ห้ามเขาเรียกห้ามเรียกปู่ห้ามเรียกตา
เรียกคุณตา
เออ
ต้องเรียกป๋า
<laughs> ต้องเรียกป๋า
ให้หลานเรียกป๋าคนอะไร
ครับ
ไม่เข้าใจเป็นหลานก็ต้องเรียกตาสิจะให้เรียกป๋า
ครับก็ทั้งหมดนี้ก็จองได้ครับ
ป๋าผม ผมว่าเขาติดมาน่ะจากที่อื่น ให้คนเรียกป๋า
<laughs>
ทั้งหมดจองวันท่านวันไหนโอเค
จองวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ ตอน เจ็ดโมงเช้าที่เฟซบุ๊ก
นะครับ
ดอท คอม สแลช มันนี่ทอล์กทีวี
ท่านที่อยู่ต่างประเทศซึ่งเรามีคนดูต่างประเทศนะท่านที่อยู่ต่างจังหวัดเดินทางไม่สะดวก
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
หรือมีภารกิจในวันนั้นพอดีนะครับ
ครับ ครับ
Facebook Live ตั้งแต่บ่ายโมงจนห้าโมงครึ่ง
แต่มีแต่มีช่วงที่อาจารย์บอกว่าช่วงเลือกหุ้นเนี่ยครับเราจะไลฟ์ไหม
ตลอด เดี๋ยวไปคิดดูอีกทีเพราะว่ามันจะมีช่วงเลือกหุ้นเนี่ยเราก็อาจจะไม่อยากไลฟ์อยากอยากให้ผู้ผู้ชมแต่ผม
โอ้
อ่า
ไปนอนคิดแล้วผมก็ว่าคือรายการของเราเน้นให้ความรู้นะ
ครับ อ๋อโอ
อ่
เราไม่ได้เน้น
เคครับ
าค่ะ
popularity คนต้องชอบเน้นจำนวนคนต้องดูเอานะไปแล้วให้เขาเถอะ
อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับถ้าไม่อยากพลาดให้มานะ
อ่า
ค่ะ
ครับอ่า
ให้ให้มาไม่ใช่ให้หมานะให้มา
<laughs> ให้มาครับผม
ให้มาฟังเพราะว่าเวลาเลิกแล้วเนี่ยวิทยากรทุกคนจะให้มุงนะ
ครับ อ่า
ท่านจะไปมุงกับเขาได้เป็นชั่วโมงเลยืถามส่วนตัวเลยทีนี้
อ ม
ครับผม
เป็นหุ้นเป็นตัวตัวเลยเขาก็จะบอกผิดบ้างถูกบ้างกันแล้วแต่
อืม ครับ
ว่ากันไปแต่รับผิดชอบกันเอง
คราวที่แล้วนี่ก็ มุงกันหลายกลุ่มใหญ่เลยนะคะอาจารย์
ถึงสองทุ่มเลยนะ
โอ้โห
ผมงงมากเลยผมไม่รู้จะทนยังไงไม่รู้กลิ่นใครต่อกลิ่นใครเต็มไปหมดเลย
ก็ทุกคนก็อยากให้ความรู้นะ
<laughs>
นะฮะจองสิบ มิถุนายนนะครับวันเสาร์เจ็ดโมงเช้า
ครับผม
ส่วนวันนี้นะครับก็เป็นหุ้น หุ้นหลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสสี่เนี่ย
ครับ
หุ้นตัวเนี้ยเด่นที่สุด
ฮะ
เด่นที่สุด
งบออกมาดี
ก็แล้วแต่จะมองอ่ะนะ
อ่าครับ
ค่ะ
เออมันดีสำหรับคนไม่มีไง
อ๋อครับ มันลงมาเยอะดีกว่า
แต่หนูว่าแต่หนูว่าเข้าเทรนด์มากเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไวรัสกำลังระบาด
ไวรัสเฮ้ยนั่นไวรัสคอมพิวเตอร์
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ นี่
โอ้เดี๋ยวนี้มีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีมุก
เขาเป็นหุ้นโรงพยาบาลไวรัส เออไวรัสพบกับแขกกับเราเลยดีกว่าครับเชิญครับและแขกของเราวันนี้นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนหรือเครือโรงพยาบาลกรุงเทพ
ครับ
คุณนฤมล น้อยอ่ำสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
คุณนฤมลครับ
ับ
ะ ดีค่ะ
ผมเนี่ยชินนะเรียกโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพหุ้นอะไรหุ้นโรงพยาบาลกรุงเทพผมว่าชาวบ้านเขาก็เรียกแบบนี้นะ
อ่าครับ
หุ้นอะไรหุ้นโรงพยาบาลกรุงเทพแต่จริงๆมันไม่ใช่มีโรงพยาบาลกรุงเทพอย่างเดียวใช่ไหม
ถูกค่ะ
จริงๆในเครือโรงพยาบาลกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มีกี่โรงพยาบาลนะ
ตอนนี้เราเตรียม
อ๋อนี่นะนี่นะโอ้โหนี่นี่นี่เครือทั้งหมดเหรอเนี่ย
สไลด์มาให้ด้วยนะคะ คือค่ะ คือวันนี้เนี่ยเรามีโรงพยาบาล
โอ้
ถ้าจำนวนโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ยนะคะ เรามีอยู่ สี่สิบสี่ โรงพยาบาลนะคะ
โอ้
ซึ่งจำนวนเตียงก็รวมกันแล้วประมาณ เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบห้า เตียงนะคะ
อืม
โดยถ้าเรียกเรียกว่าแบรนด์เนี่ยเราจะมีทั้งหมดนะคะห้าแบรนด์นะคะในประเทศไทย ก็จะมีแบรนด์ที่เป็นแบรนด์โรงพยาบาลกรุงเทพเองเรามี ยี่สิบ แห่งนะคะ พญาไท ห้า แห่ง สมิติเวช ห้า แห่ง เปาโล ห้า แห่ง บี เอ็น เอช หนึ่ง แห่ง แล้วก็โรงพยาบาลต่างประเทศ ซึ่งวันนี้เรามีอยู่ที่เดียวคือที่กัมพูชา เราใช้ชื่อว่า Royal Hospital ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ local คำว่า local hospital คือเวลาที่เราไปซื้อหรือเราไปสร้างโรงพยาบาลในต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเราจะไม่ใช้แบรนด์ ห้า แบรนด์นี้
อืม
แต่เราจะใช้แบรนด์ในท้องที่นั่นเองเช่นในพัทยาเราใช้ว่าโรงพยาบาลจอมเทียน
อืม
ครับ
นะคะ
อ๋อมีมีเหมือนกันแต่อันนั้นคนจะไม่รู้ว่าเป็นเป็นเครือ
มีค่ะ คนจะไม่รู้ก็คือเราก็จะแทบตลาดที่รองลงมาหน่อยนะคะ
อ่า
หรือที่ภูเก็ตเราจะมีโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะคะ
อ่า
แล้วเราก็จะมีโรงพยาบาลดีบุกอีกแห่งหนึ่ง
อ๋อดีบุก
คือดีบุกก็คือ
ก็ตลาดรองลงมา
เป็น ค่ะตลาดรองลงมา เพราะฉะนั้น local hospital เนี่ยหกแห่งซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยบางท่านก็จะทราบว่าเป็นในกลุ่มของโรงพยาบาลกรุงเทพ
อืม
บางท่านอาจจะไม่ทราบ
เจ็ดร้อยเอ่อ
ครับ
เจ็ดพัน กว่าเตียงทั้งหมด
ค่ะ
สามพันหนึ่งร้อย อยู่ที่โรงพยาบาลเครือโรงพยาบาลกรุงเทพเอง
ค่ะถูกค่ะ
แต่รายได้นี่มาอยู่ในเครือโรงพยาบาลกรุงเทพเยอะสุดไหมครับ
ค่ะ หลักๆแล้วจะเป็นอยู่ที่แบรนด์กรุงเทพเยอะที่สุดค่ะ
เป็นสัดส่วนสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ถ้าแบรนด์กรุงเทพทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าคือบอกงี้ว่าของกลุ่มพญาไทเปาโลเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยของแบรนด์กรุงเทพก็ต้องบอกว่าอยู่ประมาณเจ็ดสิบ
อ่าครับ ก็เยอะที่อย่างเยอะที่สุด
ค่ะมากกว่าค่ะ
อืม
แล้วในแบรนด์โรงพยาบาลกรุงเทพนี่เฉพาะโรงพยาบาลกรุงเทพที่ซอยศูนย์วิจัย
ค่ะ
สักกี่เปอร์เซ็นต์ของเครือของแบรนด์โรงพยาบาลกรุงเทพ
ถ้าเฉพาะของ ศูนย์วิจัยเอง คือศูนย์วิจัยเองเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลหัวใจนะคะมีโรงพยาบาลมะเร็ง
อ่า
หรือเราเรียกว่าวัฒโนสถ
อ่า ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็ตัวโรงพยาบาลกรุงเทพซึ่งเราถือเป็นโรงพยาบาล general เอ่อเอ่อถ้าที่ศูนย์วิจัยเองเนี่ยเอ่อน่าจะอยู่ประมาณสักเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะยี่สิบ
ของของร้อยของร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เป็นเครือโรงพยาบาลกรุงเทพป่ะผมกำลังจะดูว่าเป็นส่วนของผมเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะถูกค่ะ
เอ้า
ค่ะ
อ๋ออาจารย์เป็นลูกค้าประจำที่นั่นเหรอคะ
อ๋อ
บ้านผมเนี่ย
ครับ
ไปโรงพยาบาลกรุงเทพเหมือนบ้านอ่ะ
โอ้
มันคือทำไปไปนอน
เอาเรื่องจริงกินข้าวไปไหนไปกินฟูจิโรงพยาบาลกรุงเทพ
ครับ ครับ
กาแฟซื้อที่ไหนสตาร์บัคโรงพยาบาลกรุงเทพ
โอ้โห
อเมซอนโรงพยาบาลกรุงเทพ
ครับ
แล้วทำอะไรอ่ะไปซื้อขนมปังกับซื้อโรงพยาบาลกรุงเทพมะละกอโรงพยาบาลกรุงเทพขายหมดอ่ะ
เออ
ค่ะ คือต้องต้องขอบคุณลูกค้าอย่างอย่างท่านอาจารย์ไพบูลย์เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้เป็นสถานที่ที่คนป่วย
ครับ เอ้า
ไปใช้บริการนะคะ
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยขยายคือการดูแลสุขภาพ การไป check up การไปตรวจมันเป็น preventive care นะคะ
ครับ
แล้วหลังจากที่ผ่าตัดแล้วจะมีเรื่องของ rehab ซึ่งซึ่งคือการเอ่อเราเรียกว่าการทำการฟื้นฟูร่างกายนะคะ
พักฟื้นอ่าการฟื้นฟู ครับ
หรือเราจะมีพลาซ่าที่ให้คนไข้แล้วก็ญาติเนี่ยซื้อของและใช้บริการ เพราะฉะนั้นคนที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยจะไม่ใช่คนป่วย แต่เป็นคนที่ป้องกันการเจ็บป่วย
อืม
แล้วก็รวมถึงคนไปใช้ชีวิตในโรงพยาบาลด้วย
เพราะว่ามันมีร้านอาหารเลบานอนด้วยนะ
ฮะ
โอ้อร่อยมากเลย
ค่ะ
ครับนี่แกเป็นพรีเซนเตอร์โรงพยาบาลได้เลยนะครับ
เปล่าบังเอิญบ้านผมอยู่ในซอยนั้นไงแล้วก็ยังมีรถรับส่ง
อาจารย์
ครับ
พนักงานรถรับส่งคนไข้อะไรที่ไปไปตามสถานีรถใต้ดินนะ
ค่ะ
ครับ
บ้านผมก็ใช้บริการตลอด
ครับ
คือเราให้ให้คนในซอยใช้ จริงๆเรื่องของโรงพยาบาลกรุงเทพอาจารย์จะทราบเยอะกว่า
ครับ
อาจจะมากกว่า ซี เอฟ โอ นะคะ
<laughs> ททีนี้ผมอยากให้คุณนฤมลพอจะเล่าไทม์ไลน์ได้ไหมครับว่าโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเราเมื่อก่อนเรามีกี่โรงพยาบาลการขยายขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ทิศทางมันเป็นยังไงบ้างไงครับ
ค่ะ
ครับ
คือเริ่มจากจริงๆก็เริ่มจากแบรนด์ของกรุงเทพเองนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางผู้บริหารต้องบอกว่าทาง founder ท่านก็มี vision ว่าการเติบโตของโรงพยาบาลนั้นเนี่ยจะต้องมีเครือข่ายนะคะ เพราะว่าคนไข้คงไม่สามารถจะเดินทางมาที่จุดเดียวได้นะคะ
อืม
แล้วก็การที่มีเครือข่ายหลายที่และมีหลายแบรนด์นั้นเนี่ยจะช่วยให้เข้าถึงคนไข้ได้มากขึ้นนะคะ เริ่มจากกรุงเทพเราก็จะมีสมิติเวชนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี
อืม
บี เอ็น เอช
ครับ
แล้วก็อันที่อาจจะถือว่าเป็นจุดที่เปลี่ยนเยอะก็คือการที่เราเข้าไปรวมกับพญาไทและเปาโลในปี สองพันสิบเอ็ด
โอ้ครับ
เดิมทีจริงๆพอดีไม่ได้มีสไลด์แต่อาจจะเล่าให้ฟังว่าเดิมเนี่ย
ครับ
โรงพยาบาลกรุงเทพสมิติเวชและ บี เอ็น เอช เนี่ยจะจับตลาดบนเป็นหลักนะคะตลาดบนแล้วก็เป็นตลาดของนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นคนที่เป็นผู้คนที่มาใช้บริการที่อาจจะเป็น
ใช่ครับ
high-end นิดนึง
ครับครับ
แต่หลังจากที่เราเข้าไปดูแล้วเนี่ยเรามองว่าการเติบโตของประชากรในประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะพีระมิด
อืม
ซึ่งฐานก็คือคนชั้นกลาง
ครับ
จะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปรวมกับพญาไทและเปาโลซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นการทำ
ค่ะ
share swap
อืม
ทางเจ้าของก็เข้ามาถือหุ้นเราสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือการแลกหุ้นกันครับอืม
แล้วเราก็เข้าไป เอ่อ เอาโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ย เอ่อ แปดแห่งมารวมก็คือแบรนด์พญาไทสี่ แล้วก็เปาโลสี่มารวม ก็กลายเป็นว่าตลาดเรา capture หมดเลยตั้งแต่ตลาดประกันสังคม
ครับ
ตลาดกลาง ตลาดบน แล้วก็รวมไปถึงตลาดคนต่างชาติ
อืม
มันก็เลยทำให้ภาพเนี่ยครบวงจร ทีนี้วันนี้อีกอันหนึ่งที่อยากจะ เอ่อ ให้ให้หาให้เห็นภาพที่กว้างขึ้นก็คือว่า
อันนี้หรือเปล่าฮะ อ่าอ่า อ่าอ่าเอาเลย
ในแง่ของ เอ่อ ความมุ่งหวังนะคะ แล้วก็ภาพของโรงพยาบาลกรุงเทพในเวลานี้เนี่ย เอ่อ จะเห็นว่า เอ่อ ตามเส้นตรงกลางเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าเรามีตั้งแต่ promotive นะคะ ไล่ไปจนถึง rehab นะคะ นั่นหมายความว่าในลักษณะของการให้การรักษาพยาบาลนั้นเนี่ยเราดูแลป้องกันการเจ็บป่วยนะคะ เพราะว่าในโลกเนี่ย เอ่อ ไม่ทราบอาจจะพอทราบหรือไม่ว่ามีคนป่วยอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในโลกนะคะ
ฮะ
อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือคนปกติอย่างท่านอาจารย์
ครับ
อย่างท่านพิธีกรที่ไม่ได้เป็นอะไรเลย
อ้าว ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ไม่อยากป่วย
สองคนเนี่ยจะไม่เป็นผมว่าป่วยตลอด
อ๋อ
ค่ะ
<laughs> ครับ
ของอาจารย์ไม่เรียกว่าป่วย แต่เป็นการดูแล
อ้าว ครับ
นะคะ เป็นการฟื้นฟู
ไม่ไม่หมายถึงคุณนฤมลบอกว่าร้อยคนไปโรงพยาบาล
ค่ะ ไม่ค่ะ คนในโลกนี้สมมุติร้อยประชากรใน
ร้อยคนเลย
ครับ
ประเทศในในโลกเนี่ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ป่วยที่เหลือคือคนปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลจะไม่ทำ
อ่า
คือตลาดของโรงพยาบาลถ้าเรามองแค่การเจ็บป่วยเนี่ยมันจะจบแค่ตรงด้าน curative care
ได้แค่ยี่สิบนั้น
นะคะ แต่ถ้าเรา span ออกไปสองด้าน
อืม
อืม
นะคะอย่างในรูปขอโทษนะคะอาจารย์
อืม อีกทีหนึ่งเอานะครับมา
เอ่ออีกทีหนึ่งถ้าเรา span เข้าไปเราจะเห็นว่า promotive preventive แล้วก็ early detection เนี่ยมันคือการที่ดูแลคนที่ไม่ป่วย
อืม
นะคะ จากการ check up หรือให้เขาเสริมสุขภาพในเรื่องของอาหารในเรื่องต่างๆเนี่ย
อืม
แล้วก็พอเสร็จแล้วพอ curative ก็คือการที่เข้ามาผ่าตัดหรือมารักษาเมื่อเขาเจ็บป่วยนะคะ
อืม
แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ย transitional เนี่ยเวลาที่คนเจ็บป่วยแล้วยังไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลเรามีอาคารข้างหลังนะคะ เราเรียกว่าชีวา transitional care
ครับ
hospital ก็คือว่ายังไม่ต้องกลับบ้าน แต่ไม่ต้องอยู่ในโรงพยาบาล
อืม
นะคะ แล้วเราก็จะมีอีกอันนึงเป็น resident หมายความว่าคนเฝ้าก็สามารถจะอยู่ได้ เพราะในในศูนย์วิจัยวันนี้จะ cover หมดเลยตั้งแต่ข้างบนไปจนถึงสุดท้ายนะคะ ทีนี้อีกอันหนึ่งถ้าจะต่ออันนี้ก็จะถามว่า vision ของโรงพยาบาลนั้นเนี่ยก็คือเราจะขึ้นแนวนี้ค่ะ
อีกที
ครับ
ถ้าขึ้นในเรื่องของ Center of Excellence ปัจจุบันนี้เรามี
อืม
secondary care tertiary อันนี้ก็คือว่ารักษาระดับปกติระดับที่ซับซ้อนและระดับที่ซับซ้อนมาก เช่นการผ่าตัดระดับ
โห
อื
สูง แต่วันนี้เนี่ย
ม
vision ของ
ครับ
ท่านประธานคณะผู้บริหารนะคะ
คือ
ท่านอาจารย์ประเสริฐ
ครับ
นะคะปราสาททองโอสถ ซึ่งท่านมองว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราควรจะผลักขึ้นไปก็คือความเป็น Center of Excellence อันนี้คือคือ vision ของโรงพยาบาลนะคะ
อืมครับ
อ่าครับ
นี่หลายท่านถ้าเป็น analyst จะคุ้นกับคำที่เราพูดไปว่าวันนี้เราผลักขึ้นไป อันนี้คือ สาเหตุที่คนจะมองว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เรามีต้นทุนที่มันเริ่มสูงขึ้นนะคะ
ครับ อ๋อครับ
อันนี้มันเป็นช่วงที่เรากำลังจะไปสู่อีก
อืม
step หนึ่งหรือเราเรียกว่าอีก stage หนึ่งของการให้บริการของกลุ่ม BDMS นะคะก็คือการที่เรามองว่าวันนี้คนสังคมผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะคนเนี่ยจะเริ่มอยู่มีชีวิตที่ยืนยาว แต่ถามว่าคนป่วยจะเป็นโรคอะไรบ้าง ก็คือโรคหัวใจโรคสมองโรคมะเร็งโรคกระดูกนะคะแล้วก็ทั่วไปถ้าคนทั่วไปก็อุบัติเหตุเมืองไทยเป็นเมืองที่มีอุบัติเหตุเอ่อเรียกว่าสูงสุดนะคะ
อืม ครับ อืม ฮะสูงสุดเหรอครับอืม
สูงสุดค่อนข้างจะเป็นตัวเลขที่สูงมากจากมอเตอร์ไซค์จากการพลัดตกหกล้มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่อนข้างสูงมาก
เมาแล้วขับด้วย
อืม
บางคนเมาแล้วก็อาละวาดด้วย
อืม
นะคะ
ครับ
เป็นตัวอย่างของคนไม่ดีเลยนะ
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะคือคือตัวที่อนาคตในสามปีข้างหน้าที่เรากำลังจะผลักขึ้นไปว่าวันนี้เราปูพรมไปละสี่สิบสี่แห่งแล้วก็เราจะปูให้ถึงห้าสิบแห่งซึ่งคนก็จะถามว่าห้าสิบมาจากไหนห้าสิบไม่ใช่
อืม
magic number แต่เป็นห้าสิบเป็นตัวที่ท่านท่านประธานคณะผู้บริหารท่านมองว่าเราจะต้องมี network ให้ครบเพื่อการส่งต่อผู้ป่วยมาแล้วก็เพื่อให้มันเกิด
ครับ
economy of scale นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าห้าสิบแห่งนั้นเนี่ยจะมีเครื่องมือเหมือนกันอันนี้เราก็รับในเรื่องของงบประมาณไม่ไหว
อืม
แต่เราจะเลือกมาว่าใครควรจะเป็นคนที่ทำ Center of Excellence
ครับ
นะคะซึ่งเราเลือกมาแล้วมีแค่เก้าแห่ง
อืม
ที่เหลือเนี่ยจะไม่ใช่เป็นกลุ่มที่เป็น Center of Excellence วันนี้
เก้าเก้าแห่งนี้หรือเปล่าครับนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์อันนี้ก็ขออนุญาตว่าอันแรกคือ Headquarter ก็คือตัวที่อาจารย์ท่านอาจารย์ไพบูลย์ไปใช้บริการอยู่ประจำ
อืม ครับ
บ้านผมอยู่ในซอยศูนย์วิจัยนะครับไม่ใช่เหตุผลอื่น
อันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นเป็น
ครับ
Center of Excellence ที่สมบูรณ์แบบ
อืม
แล้วในเวลานี้นะคะแต่
ครับ
อืม
เราจะต่อยอดขึ้นไปอันที่สองก็คือสมิติเวชซึ่งเขามีสองแห่งสุขุมวิทและศรีนครินทร์
อืม
เราซื้อเรา acquire โรงพยาบาลนี้มาหลายปีมากแล้วตัวสุขุมวิทเนี่ยเติบโตได้ดีแต่ว่าศรีนครินทร์เพิ่งจะมาเติบโตหลังสุวรรณภูมิเปิด
อ๋อครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยพอสนามบินสุวรรณภูมิเปิดอะศรีนครินทร์เป็นที่รองรับผู้ป่วยต่างชาติที่เดินทางมาโดยเครื่องบินนะคะ
อืม
โอ้ครับ
โดยเฉพาะ Middle East ซึ่งมาในลักษณะที่มาเป็นพวก self-pay แล้วก็เป็นคนไข้เด็กวันนี้เนี่ยสมิติเวชศรีนครินทร์เนี่ยเราเรียกว่าเป็น Children Hospital
อืม
เขาได้รางวัลที่ Middle East รางวัลระดับที่การดูแลเด็กระดับที่ค่อนดีมากนะคะ
อืม
โอ้มิ Middle East มันน่าจะมีโรงพยาบาลเหมือนกันไหมครับ
เพราะอันนี้ ยังค่ะตอนนี้เขาเริ่มมีแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่สามารถจะดูแลโรคที่ซับซ้อนได้
อ๋อเหรอครับ
โอ
โอ้ครับ
แต่ว่าในอ้นาคตระยะยาวก็อาจจะมีได้
ครับ
นะคะ
ค่ะแล้วแล้วอย่างปัจจุบันนี้เอ่อสัดส่วนของกลุ่มคนไข้ที่มานี่เป็นคนไทยสักกี่เปอร์เซ็นต์เป็นคนต่างชาติสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราดูตามสัดส่วนรายได้นะคะเป็นคนไทยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่างชาติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะคือถ้าดูตามหัวเนี่ยต้องบอกว่าหัวคนไทยจำนวน
อืม
visit เนี่ยคนไทยเยอะกว่าแต่
อืม
ค่ะ
ว่า billing ของต่างชาติเนี่ยพอคิดออกมาแล้วสูงกว่าอันเนื่องมาจากเขามาด้วย เอ่อ intensity หรือโรคความซับซ้อนของโรคที่ยากนะคะมาเรื่องของ
อืม
อืม
สมองมาเรื่องมะเร็ง ซึ่งตอนนี้เราก็มีชื่อในด้านของการรักษาโรคมะเร็งนะคะแล้ว
อืม
ค่ะ
ตอนนี้วันนี้เราไปร่วมมือกับบาง ท่านอาจจะได้ยิน เอ็ม ดี Anderson นะคะของอเมริกา ซึ่งเขาเป็นผู้ชำนาญทางด้านของการดูแลโรคมะเร็ง
อืม
ค่ะ
อืม
วันนี้เนี่ยเราเข้าไปร่วมมือกับ เอ็ม ดี Anderson นะคะวันนี้เป็นแค่เหมือนความร่วมมือ แต่ว่าเดี๋ยวปลายปีเนี่ยค่ะเราจะเซ็นสัญญา
ค่ะ
โดยที่เราสามารถจะมีความร่วมมือในลักษณะที่พัฒนาของเราขึ้นไปสู่ระดับ ของโรงพยาบาล เอ็ม ดี Anderson ในอเมริกา ซึ่งหมายความว่าเราจะสามารถจะดึงดูด
อืม
ผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยทั้ง ในรอบๆประเทศเรานะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
พม่าเขมรลาว หรือว่า ในจีน ซึ่งวันนี้คนจีนป่วยเป็นมะเร็งมาก แต่เขาเดินทางไป
อืม
อ๋อ
อเมริกา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเรามีแบรนด์ของอเมริกามาตั้งที่นี่ในราคาที่ถูกกว่า
ค่ะ
ครับ
นะคะเขาไม่จำเป็นต้องไป วันนี้เรากำลังจะทำตลาด
อืม
ซึ่งเมื่อกี้ที่หลายท่านจะอาจจะมีความวิตกกังวลเรื่องของไตรมาสหนึ่งนะคะว่า
อืมครับครับ
มันมันหล่นลงไปเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เราทำการตลาดอย่างเข้มข้นที่จะดึงคนไข้นอกประเทศเข้ามาใช้บริการ
อืม
อันนี้ก็คือการที่เราทำเพิ่มรายได้ เป็นเราเรียกว่าอะไรเงินตราต่างประเทศเข้าประเทศด้วยก็พยายามที่จะทำให้มันสอดคล้องกับ
ครับ
สี่จุดศูนย์ ของ
อืม
รัฐบาลในส่วนของ medical tourism
ครับ คุณนฤมลพูดอาจารย์เชิญครับ
ทีนี้ อ่าโทษโทษ
ครับ
อ๋อหมอเคก่อนอ่ะอ่ะ
ครับคุณนฤมลพูดถึงไตรมาสหนึ่งนะครับเพื่อให้
ค่ะ
ผู้ชมเข้าใจก็คือไตรมาสหนึ่งเนี่ยกำไรมันลดแต่ว่าตัวเรื่องของรายได้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับคือ
คือค่ะ
คนไทยหรือคนต่างประเทศทิศทางเป็นยังไงครับ
ได้ คือไตรมาสหนึ่งภาพที่ออกมาเนี่ยนะคะคือการเติบโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่ง
ครับครับ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะเติบโตก็ปีที่แล้วเอาไว้ว่าปีที่แล้วไตรมาสหนึ่งโต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อื
โอ้
ฐานสูงมาก
ม
ครับครับ
ปีที่แล้วเนี่ย ยอดของโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเนี่ยเติบโตจากฐานนี้กระโดดขึ้นไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย
อืม
มันไม่สามารถจะเติบโตได้ในลักษณะที่เป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พอเราเทียบ year on year หรือ quarter เทียบกับ quarter เดียวกันเนี่ยทำให้คนตกใจว่า
ครับ
เอ๊ะทำไมมันหายไป แต่มันมี สองสาม สาเหตุ
ครับ
อันที่หนึ่งนะคะก็คือโรคไข้หวัด
อืม
อืม
ที่มันเลื่อนไปจาก quarter หนึ่งตัวเลขมันจำนวน visit เนี่ยเราเห็นเลยว่าปีที่แล้วว่าไข้หวัดกับไข้เลือดออก
ครับ
ถ้าพอจำได้ปีที่แล้วจะมีดาราที่ป่วย
อ๋
อ่า
อื
นะคะแล้วก็
ม
อครับ
อาจจะเสียชีวิต
ครับครับครับ
ไปด้วยเรื่องไข้ไข้เลือดออก
ไตรมาสหนึ่งปีที่แล้ว
ครับ
มัน
กับไตรมาส
ครับ
ทำให้
หนึ่งปีนี้
เติบโตขึ้นมา
ปีนี้มีไข้หวัดปีนี้ไม่มีไข้หวัดไม่มีไข้เลือดออก
ปีนี้ไม่มีไข้หวัดไม่มีไข้เลือดออกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มที่กระทบมากที่สุดคือกลุ่มพญาไทและเปาโลซึ่งเรา tap ตลาดที่เป็นคนไทย
อืม
ไม่ได้เป็นโรคที่ซับซ้อนก็คือโรคหวัด ซึ่ง จริงอยู่ถึงแม้จะเราดูว่ามันไม่ได้เป็นโรคที่มันซับซ้อน แต่ว่าจริงๆหายไปเลยหายไปเยอะมากนะคะ
อืม
อันที่สองคือปีที่แล้วเนี่ยเราเราตัดสินใจที่ ออกจากโครงการประกันสังคมหนึ่งแห่งก็คือโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินนะคะ
ครับ
เพราะว่าโดยอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ กำหนดนโยบายในเรื่อง business model ว่า location นั้นเราอยากจะให้เป็น โรงพยาบาลที่เป็นรับคนไข้ทั่วไปนะคะเพราะว่า
อืม
space เขาก็เล็กด้วย แล้วก็มันก็จะค่อนข้างแน่น แล้วประกอบกับว่าเราไปซื้อเมโยพอจำได้ไหมคะเมโยเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เมโยของอเมริกานะคะทุกคนจะแบบนึกว่าเราไปซื้อเมโย
อ๋อครับครับ ครับ
เมื่อเวลา research เขียนจะบอกว่า not associate
กับเมโยใน
เมโย
กับ
อเมริกา
อเมริกา
เมโยใน
นะครับ
ครับ
ยู เอส คือเราจะใหญ่มากถ้าไปซื้อเมโยที่อเมริกา
เออ
ครับ
อันนั้นทำให้
เป็นโรงเรียนแพทย์เลยนะครับ
investor แบบตกใจ
ครับ
เอ่อพอเราไปซื้อเปาโลเมโยเราก็เปลี่ยนชื่อเมโยเป็นเปาโลเกษตร
อืม
อืม
เราตั้งใจจะเปาโลเกษตรเนี่ยรับประกันสังคม
อืม
ครับ
แทน
ครับ
นะคะโดย location ที่เขาอยู่เส้นเดียวกัน นี่มันอาจจะเลิกเร็วไปนิดนึง
อืมอืมอืม
<laughs> พอเราพอเราเลิก quarter นี้เนี่ย รายได้ของเปาโลพหลเนี่ยเป็นประกันสังคมปีละสี่ร้อยล้าน
โอ้
สี่ร้อย ล้านเพราะฉะนั้นไตรมาสละร้อยล้าน
อืม
ครับ
พอไตรมาสร้อยล้านแล้วเราคิดว่าเราจะแค่ cover ด้วยรายได้ของพรีเมียมที่มาชดเชยได้ ปรากฏปีนี้มันไม่ทัน
ค่ะ
อืมอืม
มันอาจจะเกิดหลายเรื่องนะคะ
อันนี้หมายถึงไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับรายได้ก็เลยลดลง
ใช่ใช่ รายได้ลดลงด้วยลาออกจากประกันสังคมหายไปร้อยล้าน อันที่สองไข้หวัดไข้เลือดออกหายไป
ครับ ครับ
อันที่สามเนี่ยสำหรับโรงพยาบาลที่เป็นพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นตัวกรุงเทพ หรือบางแห่งที่เรารับ Middle East เนี่ยต้องต้องเรียนว่า Middle East เนี่ยหายไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะอันเนื่องมาจากว่า
อืม
ราคาน้ำมันเขาก็
ลดลง
ควบคุม
ครับ
อืม
การใช้จ่ายนะคะ
ครับครับ
แล้วมาด้วยโรคเฉพาะโรคที่ยาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นการเพิ่ม volume ก็จริงแต่ว่าถ้าภาษาเราเราเรียกว่า
อืม
intensity มันหายไป
ความ
เรา
ค่ะ
รุนแรงของโรคครับอืม
มีคนจีนเข้ามาเยอะมาก
อืม
ในโรงพยาบาล ภาคใต้ภาคตะวันออกพัทยาภูเก็ตเนี่ยยอดคนจีนสูงขึ้น
อืม
แต่ว่า มันยังไม่มีความซับซ้อน
ครับ
อืม
ซึ่งถ้าเรามองอาจจะเหมือนกับตอนที่เราเริ่มอาหรับใหม่ๆเขาก็มาด้วยโรคธรรมดาเขาไม่รู้จักเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะมา
อืม อ๋อครับ
check up มาทำฟันมาเสริมสวย
ครับ
แต่ว่าจนกว่าเขาจะรู้ว่าเรามีมาตรฐานที่ดี
อืม
นะคะเขาถึงจะเริ่มด้วย billing ที่มันสูงขึ้น
ครับ
อันนี้มันต้องใช้เวลาบังเอิญช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่เรามีการลงทุนหลายอย่าง
อืม
มันก็จะมีเรื่องเอ่อเราเรียกสตาร์ทอัพ ที่มัน
ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ
มีค่าใช้จ่าย
ครับ
เยอะหน่อย แต่ว่าในเครื่อง revenue เนี่ยถ้าเรามีการเติบโตมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
เราจะเห็น ยอดรายกำไรที่มันไม่ตกลง แต่วันนี้บังเอิญมันมีการเลื่อนหรือมีการอะไรกันนิดหน่อยก็ทำให้คนตกใจ
ครับ อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในระยะยาวเนี่ยสิ่งที่เราพยายามที่จะ เร่งขึ้นก็คือตัวนี้ค่ะก็คือตัวที่ Center of Excellence ตัวนี้
ครับ
ผมถือนะครับ
ที่ เราพยายามจะเร่งให้มีคนไข้ต่างชาติเข้ามานะคะเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะให้มี เป็นการรักษาพยาบาลในโรคที่มันซับซ้อนเฉพาะคนไทยอย่างเดียว
ครับ
นะคะเพราะว่าเรามีโรงพยาบาลที่กระจายทั่วที่รองรับคนไทย แต่ว่าโรงพยาบาลต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราก็ ทราบว่าเรามีผู้ถือหุ้นที่เราต้องดูแลด้วยนะคะมีคนไข้ที่เราต้องดูแล
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นการเพิ่ม ผลตอบแทนในระยะยาว
ครับโอ้โฮ
นะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่ไม่ได้พัฒนานี้ขึ้นก็จะ
น่าสนใจ
อาจจะทำให้รายได้ไม่โตได้มาก
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพัก
ครับ
นะฮะหลังพักนี่ผมมีคำถามหลายคำถามเลยนะที่จะต้องถาม
ครับ
อืม
ที่คนบอกว่าหุ้นโรงพยาบาลตอนนี้มันเป็นยังไง
เนี่ยนะ
มันมีมันตกมาเยอะ
ทำไมปั่นป่วนไปหมด
โอ
ครับผม
ห้รือว่าจริงๆบางคนเขาก็บอกมีนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งซึ่งเขียนบทความได้ดีมากเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมว่าก่อนหน้านี้เรามองโรงพยาบาลดีไป
ครับ มันแพงไป
อ่า
มันแพงไปจริงๆต้องปรับ
ครับ
พี อี ลงมาหน่อย
ครับ
ค่ะ
แต่บางคนก็บอกว่าไม่ใช่แล้วจริงๆโรงพยาบาลกรุงเทพคงอิ่มแล้วนะ
อ้อ
ใหญ่ขนาดนี้
อืม
ครับ
มันโตไม่ไม่ได้หรอกโตด้วยอัตราเดิมไม่ได้หรือบางคนก็บอกว่าอุ้ย โรงพยาบาลเนี่ยนะ
ครับ
มันต้องคิดให้ดีนะ
แล้วทำไมอะครับ
เดี๋ยวมาฟังหลังหลังพักดีกว่าเออเพราะบังเอิญผมคิดต่อไม่ออก
อ๋อ อาหมดเวลาแล้วครับ ครับ
<laughs> ต้องไปรักษาโรคอัลไซเมอร์ พักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ครับ